แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตวาระครม.วันนี้ เล็งเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาตรการภาษีสู้โควิดนะคะ จับตาวาระครม.เสนอเข้ามาในที่ประชุมวันนี้นะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เตรียมชงเพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขณะที่คลังชงหลายมาตรการภาษี เพื่อดูแลและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อจากไวรัสโคโรนา 2019 และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันนี้นะคะ มีวาระที่น่าสนใจหลายเรื่อง โดยเฉพาะมาตรการทางด้านภาษีของกระทรวงการคลัง และการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีณโถงกลางตึกสันติไมตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และคณะผู้บริหารเข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อนำเสนอผลงานการดำเนินโครงการอาคารแสดงประเทศไทยและผลงานนวัตกรรม อนาคตของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่ชนะการแข่งขันนวัตกรรมของโลก จากงาน World Expo 2020 ณ ประเทศดูไบ ขณะที่นางอัชกาศรีบุญเรือง ประธานกรรมการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และคณะผู้บริหารเข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อนำเสนอนิทรรศการโครงการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กผ่านประสบการณ์อาหารกลางวันโรงเรียนนะคะ หรือ Lunch and Learn Project มาดูวาระพิจารณานะคะ ร่างพระกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร เรื่องการขยายระยะเวลามาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการบริจาคเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด -19 ร่างพระกฤษฎีกาออกความตามในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร เรื่องการขยายระยะเวลามาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการนำเข้ายาเวชภัณฑ์และเครื่องมือแพทย์ต้านโควิด -19 สำหรับบริจาคเป็นสาธารณกุศลนะคะ ร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรเรื่องการขยายเวลามาตรการภาษี เพื่อสนับสนุนรายจ่ายค่าซื้อชุดตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเอง หรือโควิด -19 Antigen Test Self Test Kit การเพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 ขออนุมัติดำเนินโครงการติดตั้งระบบเครือข่ายโทรคมนาคมของการรถไฟแห่งประเทศไทย ร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราไปรษณียากรและค่าธรรมเนียมอื่นๆ ร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ขอความเห็นชอบท่าทีไทยสำหรับการประชุมคณะกรรมการร่วมทางการค้า หรือ JTC ไทยภูฏานครั้งที่ 4 และกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สารบาหลีหรือบาหลีแมสเซจว่าด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการทูตดิจิทัล มาดูวาระเพื่อทราบนะคะ เรื่องที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับการดำเนินการป้องกันควบคุมแก้ไขปัญหาและบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 ข้อมูลในวันที่ 21 เมษายนนะคะ ผลการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง การปฏิรูปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบทั่วไปตามพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และร่างประมวลกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของคณะกรรมาธิการการปกครองส่วนท้องถิ่น การปกครองท้องถิ่น วุฒิสภา ผลการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการบริหารราชการกรุงเทพมหานคร กรณีสภาเขตและสมาชิกสภาเขต ของคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น และการบริหารราชการรูปแบบพิเศษสภาผู้แทนราษฎรนะคะ รัฐบาลเนการาบรูไนดารุสซาลาม เสนอขอแต่งตั้งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งเนการาบรูไนดารุสซาลาม ประจำประเทศไทยนะคะ ร่างกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการสำนักงานปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่างกฎกระทรวงกำหนดให้ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมบริภัณฑ์เสียง วิดีทัศน์ บริภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารต้องเป็นไปตามมาตรฐาน และรายงานผลการพิจารณาตามข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลรัษฎากรนะคะ นี่คือวาระครม.วันนี้นะคะ หลักๆก็คือ เล็งเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาตรการภาษีสู้โควิด -19 นะคะ